อ่ะตัดตัดเมื่อกี้ครับตัดเมื่อกี้
ไอ้ discrete and truncate
เดี๋ยวตัด
สมมติเราตัดเข้ามาอีกหน่อย
สักสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบครับ
เอา smooth ก่อนไหมครับ smooth ก่อนไหม
โอ้ตั้งแต่ smooth เลยเหรอ
นี่แหละ
ไม่เอาเอาบอกว่าทำยังไงเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปกด
อ่าโอเค
เนี่ยพี่ก็ report ออกมา อยากตัดตรงไหน ตัดข้างหน้าหรือข้างหลัง
อ่า
พี่ลองตัดข้างหน้าตัดข้างหลัง
อันนี้ acting ให้รู้ว่าไอ้ยดูตรงนี้นะ
report report แล้วอาจารย์เขตครับก็จะตัดออกไป
แต่ข้างหน้า
อันนี้จะลอง
ตัดข้างหน้า
smooth
ถ้าอาล่าอาล่าลงมาครับอาล่าลงมาอีก
ฮะ
เออ
อันนี้คือ
smooth smooth อ่าเราสามารถทำ smooth เพิ่มได้ เนี่ย smooth แล้ว smooth อีก
โอ้แต่ smooth นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ก็คือไอ้นี่มันจะต่ำ
ไอ้พีพีก็จะหาย
อันนี้ ใช่ใช่ครับ feature จะหายไปอ่ะพี่ลองทำ smooth ตัวนี้ก็ได้ smooth ตัวนี้
อืมอืมเดี๋ยวมาเอาตัวนี้ก่อน
ใช่ใช่แต่ก็ทำบ่อยใช่ไหม
เอาตัดน้อย
ไม่เคยทำนะ
ก็ทีนี้มันจะมีตัวนี้ครับ เลข kernel size ที่เห็นเมื่อกี้ไหมอ่ะ kernel size เนี่ย ก็คือบอกว่าเรียบมากเรียบน้อย ตัวเลขยิ่งเยอะยิ่งเรียบมาก แล้วก็จะประมาณ
สมมติประมาณประชดเลย
แต่แต่ข้อเสียของมันคืออะไรยิ่งเลขเยอะคือ
นี่จะลงด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็
สิบสองพอ
พอ ครับพอ
ก็
feature มันจะลด
ครับ make พี่พอดพอดเรียงกดพอดไม่เรียงแต่เมื่อกี้มาแล้วแหละ น่าจะมาแล้วแหละ ตัวนี้
เฮ้ย
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้เออ
ใช่อ่ะ
อ๋อมันหายไปเยอะอยู่
ครับ ประมาณนั้น
สวยเลย
อืม
สวยงาม พี่ลองพอดเทียบกัน มันจะเป็นตัวนี้กับอันนี้ไหม ติ๊กติ๊กข้างหน้า
ทำมันขึ้นอ่ะพี่หัว
กับ
ตัวนี้ใช่ แล้วก็สี
เป็นนี่อร่อยจริง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันใช่แหละแต่มัน smooth